สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคค่ำนะคะช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปเปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติร้อยเรียงพหุวัฒนธรรมน้อมนำพระบรมราโชบายการศึกษาองค์ทศมราชามหาวชิราลงกรณ์และเยี่ยมชมการแสดงผลงานของนักเรียนกลุ่มโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารประจำปี 2568 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปเปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติร้อยเรียงพหุวัฒนธรรมน้อมนำพระบรมราโชบายการศึกษาองค์ทศมราชามหาวชิราลงกรณ์และเยี่ยมชมการแสดงผลงานของนักเรียนกลุ่มโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารประจำปี 2568 ทั้งนี้กลุ่มโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการมีจำนวน 15 โรงเรียนจัดการศึกษาระดับปฐมวัย ประถมศึกษามัธยมศึกษาตอนต้นและมัธยมศึกษาตอนปลายโดยทุกโรงเรียนต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงรับโรงเรียนไว้ในพระราชูปถัมภ์เพื่อพัฒนางานด้านการศึกษาแก่เด็กและเยาวชนโดยครูและนักเรียนได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปฏิบัติจริงในโรงเรียนด้วยการบูรณาการจัดการเรียนรู้และจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรเน้นการปลูกจิตสำนึกให้กับนักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างยั่งยืนมุ่งหวังให้การศึกษาสร้างพื้นฐานแก่นักเรียน 4 ด้านโดยมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมืองมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรมมีงานทำมีอาชีพเป็นพลเมืองที่ดีทำงานร่วมกันด้วยความรักความสามัคคีส่งผลให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันระหว่างโรงเรียนภายในกลุ่มภายในงานมีการจัดเทศกาลและการแสดงผลงานนักเรียนซึ่งจัดขึ้นต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีการศึกษาตั้งแต่ปีการศึกษา 2554 ด้วย
ประธานองคมนตรีเป็นประธานในพิธีรับมอบเงินสมทบทุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยประจำปี 2568 ที่ห้องประชุมชั้นหนึ่งทำเนียบองคมนตรีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยเป็นประธานในพิธีรับมอบเงินสมทบทุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยประจำปี 2568 จากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.ในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2568 และสนองพระราชปณิธานในการจรรโลงพระพุทธศาสนาให้ดำรงมั่นคงสืบไปโดยมีคณะองคมนตรีประกอบด้วยนายเกษมวัฒนชัยนายพลากรสุวรรณรัตน์นายจิรายุอิสรางกูลณอยุธยาและพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์เข้าร่วมในพิธีการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยสนับสนุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยมาตั้งแต่ปี 2547 เพื่อร่วมสืบสานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชปณิธานด้านพระพุทธศาสนาของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการสนับสนุนพระภิกษุและสามเณรให้ได้มีโอกาสศึกษาพระพุทธศาสนาขั้นสูงจากสถาบันพุทธศาสนาในประเทศให้มีความรู้ความเข้าใจหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาอย่างถ่องแท้อาจจะช่วยสร้างความร่มเย็นและเป็นหลักยึดเหนี่ยวจิตใจให้สังคมด้วยหลักพุทธธรรมและธำรงรักษาพระพุทธศาสนาให้อยู่คู่สังคมไทยสืบไป
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 ของมูลนิธิชัยพัฒนาแก่เกษตรกรและราษฎรผู้ประสบภัยแล้งที่จังหวัดสุรินทร์ ที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนบ้านโคกตะเคียนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนายกกิตติมศักดิ์และประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนาพระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 ของมูลนิธิชัยพัฒนาผลิตโดยกลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริมูลนิธิชัยพัฒนา 1,725 กิโลกรัมแก่เกษตรกร 20 คนในพื้นที่หมู่ 1 ตำบลโคกตะเคียนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ที่ประสบภัยแล้งในปี 2567 ครอบคลุมพื้นที่ 115 ไร่โดยมีนายประวัติ นวมรัตน์รองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นประธานในพิธี มูลนิธิชัยพัฒนาได้จัดตั้งศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริจังหวัดสุรินทร์เพื่อสนองพระราชปณิธานในการผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 สำรองไว้เป็นพันธุ์ข้าวพระราชทานแก่ราษฎรที่ประสบภัยพิบัติปัจจุบันมีชุมชนที่เข้าร่วมโครงการใน 3 จังหวัดคือจังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์และศรีสะเกษ
ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ออกหน่วยแพทย์พระสถานที่จังหวัดสมุทรสงคราม ที่วัดปากน้ำอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ออกหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ให้บริการตรวจรักษาประชาชนโดยมีศาสตราจารย์แพทย์หญิงยุวเรศสิทธิชาญบัญชารักษาการรองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เป็นประธานพิธีเปิดหน่วยแพทย์พระราชทานเพื่อถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 4 กรกฎาคม 2568 พร้อมมอบกระเป๋ายาสามัญประจำบ้านพระราชทาน 500 ชุด แก่ผู้มารับบริการ และมอบกระเป๋านักเรียนและสมุดแก่นักเรียน โดยมีแพทย์และบุคลากรจากโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ โรงพยาบาลอัมพวา โรงพยาบาลนภาลัย และโรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศหล้ามาให้บริการตรวจสุขภาพ ตรวจวัดสายตาและประกอบแว่น มีผู้มารับบริการ 491 คน 5 โรคที่พบมาได้แก่ระบบจักษุ ระบบกล้ามเนื้อ กระดูกและข้อ ระบบทางเดินหายใจ ระบบหัวใจและหลอดเลือด และระบบผิวหนัง มีผู้ป่วยส่งต่อไปรักษายังโรงพยาบาลหลักในพื้นที่ 6 คนจากนั้นลงพื้นที่เยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงพร้อมมอบสิ่งของพระราชทานแก่ผู้สูงอายุและผู้พิการที่ตำบลแควอ้อมอำเภออัมพวา 3 ครอบครัวสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงห่วงใยสุขภาพอนามัยและความเป็นอยู่ของราษฎรโดยเฉพาะผู้ป่วยยากไร้ให้ได้มีโอกาสได้เข้าถึงการรักษาที่มีคุณภาพราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จะสนองพระปณิธานจัดหน่วยแพทย์พระราชทานออกให้บริการประชาชนในพื้นที่ห่างไกลอยู่เสมอ
สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 13 กรกฎาคม 2568 ผ่านระบบออนไลน์ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 13 กรกฎาคม 2568 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 12 ถึง 14 กรกฎาคม 2568 และขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถวันที่ 13 กรกฎาคม 2568 ระหว่างวันที่ 12 ถึง 14 กรกฎาคม 2568 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store